สวัสดีครับ ก็วันนี้มา รีวิวนะครับ จากที่ได้โพสต์ไปก็คือเป็นอุปกรณ์ชิ้นเล็กๆชิ้นหนึ่งที่เป็นสีส้มๆนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมารีวิวให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูกันเลยนะครับว่า ชิ้นนั้นมันคืออะไร นะครับ ก็ นี้มันอยู่ในซองแล้ว อันนี้ผมได้รับ มาจากร้าน Military Madness นะครับ อ่า เห็นไหมไม่แน่ใจ โอเค เดี๋ยวไงเดี๋ยวผม ขึ้นชื่อร้านกับเบอร์โทรติดต่อไว้ก็แล้วกันนะครับ อ่ะเรามาดูกันเลยนะครับว่า ทางร้านที่เขาส่งมานะมีอะไรบ้างนะครับ โอเค นะครับที่ส่งมานะครับของทางร้านนะครับพระเอกของเราแน่นอนครับไอชิ้นเล็กๆอันนี้นะครับ สีส้มๆเนี่ยครับ หลายคนว่ามันคืออะไรอ่ะมันลิ้นแม็กหรือเปล่าหรืออะไรเดี๋ยว ลองดูนะครับ แล้วก็มีอันนี้ อ่า ของร้าน Military Madness นะครับ เป็น wrap หรือ อ่า โอเค อ่าโอเคมีของมีชื่อร้านด้วย Military Madness นะครับ ก็เป็น wrap หรือคล้ายๆผ้าบัฟ นะอ่าแล้วแต่จะเรียกก็แล้วกันของร้านก็ทางร้านเขาเรียกว่า wrap นะครับก็ โอเคสวยงามเนื้อผ้าดี นะครับน่าจะระบายอากาศได้ดี อ่าเอาไว้ก่อนแล้วกันตัวนี้ นะครับ ก็ ยังไงเดี๋ยว ฝากร้านไว้ด้วยนะครับอันนี้ ของชาว tactical เนี่ยรับรองน่าจะ ได้เสียเงินกันแน่นอนนะครับมีของดีๆมาเรื่อยๆเลยไงต้องขอขอบคุณร้าน Military Madness ไว้ด้วยนะครับ ก็อันนี้นะครับมามามาต่อที่ตัวนี้ดีกว่ายังไงขอตัดเป็น ใกล้ๆเพื่อจะได้ดู ตัวอุปกรณ์ตัวนี้ให้ชัดๆแล้วกันนะครับไป อ่าครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันใกล้ๆนะครับก็คือตัวนี้มันเป็นเหมือนกระสุนซ้อมนะครับเป็น snapcap ในลักษณะจะเป็นอย่างนี้ ของมันนะครับก็จะเป็น คล้ายๆเขาเรียกอะไรอะ เรือเนาะมันจะเว้า เว้าในส่วนตรงนี้นะครับ มันจะเว้าไว้นะครับแล้วตรงนี้ก็เป็นลักษณะท่ากระสุนนะครับอันนี้ก็จะเป็นขนาดที่ ระบุไว้ในนี้นะครับจะเป็น เก้า เอ็ม อันนี้น่าจะเป็นเป็นเก้า มม นะครับถึงจุดสี่ศูนย์นะครับ ยี่ห้อ Rogers นะครับ Rogers ก็จะเป็นลักษณะเหมือนกระสุนอย่างนี้วิธีการใช้งานนะครับอ่าเราใช้งานก็คือ เราใส่ไป ในแมกกาซีนนะครับอันนี้ที่ผมใช้ ตัวนี้เป็นของ Magpul นะครับ ลิ้นมันสีส้มมันอาจจะดูไม่ค่อยแตกต่างนะครับ คือเราใส่แทนกระสุนเข้าไปนะครับ เพื่อ กดให้ไอตัว ลิ้นแม็กอะที่มันจะมีบริเวณที่ บริเวณตรงนี้นะครับ ที่จะไปดันคันค้างสไลด์นะครับ บริเวณนี้ที่ดันคันค้างสไลด์เวลาเรา ดึงสไลด์เนี่ยแล้วมัน สไลด์จะค้างเวลาลูกหมุนเนี่ยตัวนี้ จะทำหน้าที่คอยกดเอาไว้นะครับ คอยกดลิ้นแม็กลงไปนะครับ อ่ามันก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ มันก็จะ ดันให้สไลด์นะครับมันค้าง ก็คือไว้ซ้อมเวลาเราเปลี่ยน magazine เรา tap rack นะครับก็เดี๋ยวถ้าอย่างนี้อาจจะยังไม่ค่อยเห็นภาพเท่าไหร่เดี๋ยว สาธิตให้ดูดีกว่านะครับ อ่าครับเดี๋ยวก็จะสาธิตให้ดูนะครับการใช้งานไอตัว อ่ากระสุน กระสุนซ้อม tap rack ของร้าน Military Madness ที่นำเข้ามานะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ก็เราก็ใส่ใน magazine นะครับ ปกติเลย นะครับ ครับเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์ปืนก่อนครับ โอเคนะครับ ตัว magazine เนี่ยบางคนว่าเอ้ยถ้าเราใช้ตัว snapcap หรือตัวลูกลูก dry fire ตัวที่เป็นเหมือนกระสุนปกตินะครับมันก็จะเป็น มันก็จะใส่เหมือนกระสุนเนี่ย แล้วแล้วเวลาเราใส่เข้ามาใน ปืนใช่ไหมครับ เราดึงสไลด์ เราดึงสไลด์มันก็จะทำการป้อน ป้อนกระสุน dry fire เนี่ยเข้าไปในรังเพลิง ปกติแล้วก็ยิงแห้งได้ ใช่ไหมครับ แต่เวลาเรา กระชากปุ๊บ กระสุนนั้นก็จะกระเด็นออกไปมันก็ไม่ได้แบบกระชากได้ต่อเนื่องถ้าต้องการที่กระชากได้ต่อเนื่องเนี่ยเราก็ต้องมีมากกว่าหนึ่งนัดใช่ไหมครับ หรือบางคนว่าเอ๊ะงั้นเราก็ไม่ต้องใส่แม็กสิ เออโอเคไม่ได้ใส่แม็กเนี่ยเราก็ดึงได้เรื่อยๆใช่ไหมครับ แต่ในกรณีเนี้ย ตัว อุปกรณ์ตัวเนี้ยทำมาเพื่อ ในการซ้อมเราเปลี่ยนแม็กหรือการซ้อมเหตุติดขัดอะไรก็ที่เป็นลักษณะในการเราจะต้อง ใส่แม็กเข้าไป แล้วกระชากใช่ไหมครับ แล้วมันเราไม่ต้องเปลืองตัว snap cap มากเราก็ใช้แค่ หนึ่งนัดต่อหนึ่งแม็กแค่นั้นเอง นะครับสมมุติในกรณีนี้ ผม ใช้แม็กนี้ที่ไม่ได้ใส่กระสุนนะครับเป็นแม็กเปล่า โอเค เราจำลองสถานการณ์การฝึกได้นะครับก็คือโอเค ลั่นไก แชะมองตบโอเคเราเห็นแล้วว่า สไลด์ค้างไม่มีกระสุนในรังเพลิงโอเคครับปลด เราใส่แม็กที่ มี เจ้ากระสุนซ้อมตัวเนี้ย ตัว tap rack ตัวเนี้ย ใส่เข้าไปนะครับ เหมือนเราการเปลี่ยนแม็กปกติ ปลดสไลด์หรือจะดึง หรือหรือจะดึงอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่ถนัดแล้วแต่ท่านที่ฝึกมานะครับโอเค ลั่นต่อไปแชะเราอาจจะมอง ตบ คือเราสามารถ จำลองในการฝึกเราเราได้นะครับ ก็ ประโยชน์ของมันก็คือตรงนี้นะครับแล้วก็มันยังอยู่ในนี้เหมือนเดิม นะครับ อ่ะโอเคเราอาจจะซ้อม ready ติด ปั๊บ ในลักษณะนี้ ตัว snapcap ก็ไม่ได้กระเด็นออกไปไม่ได้ หล่นหรือหายหรือหาไม่เจอก็จะยังอยู่นี้อยู่ นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ใส่แม็กเราก็ไม่ชินเนาะบางท่านเคจับมา ต้องการซ้อม ความคุ้นเคยในการบรรจุแมกกาซีน อะไรแบบนี้นะครับ ก็ซ้อมได้นะครับก็ สามารถทำได้เหมือนกันแต่มันไม่มี feel มันไม่มี feel ในการใส่แมกกาซีน นะครับก็ เป็นอุปกรณ์อย่างหนึ่งที่ทำให้พี่ๆเพื่อนๆฝึกซ้อมได้สนุกมากขึ้นนะครับแล้วก็มีความหลากหลายในการ ฝึกซ้อมได้นะครับ ใส่แมกกาซีน แชะ นะครับก็ อุปกรณ์ดีๆชิ้นเล็กๆนะครับก็เดี๋ยวถ้าใครสนใจยังไงก็ลองติดต่อไปที่ร้าน Military Madness ดูนะครับ เห็นข่าวแว่วๆมาว่าเหลือไม่กี่อันแล้วนะครับ ก็อุปกรณ์ วัสดุที่มันก็ค่อนข้างจะดูดีเลยนะครับลักษณะคล้ายๆกับลิ้นแม็กเลย เนื้อเหมือนๆกันเลยนะครับ ก็ ไว้ซ้อมสนุกๆได้นะครับ โอเค ซ้อมใส่แมกกาซีน ลั่นไกโอเค ก็ประมาณนี้ นะครับอ่ะ หรือ ซ้อมสถานการณ์แบบนี้ทำอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค ขึ้นมา แชะ อย่างนี้ส่วนใหญ่เกิดในกรณีแบบ พี่ๆหลายคนกริปสูงนะครับ แล้วมันไปกดกันค้างสไลด์ นัดสุดท้ายสไลด์ไม่ค้าง ยิงกระสุนไม่ลั่นมองตบดึงโอเค สไลด์ค้างกระสุนหมดแน่นอนปลดเปลี่ยนอันใหม่ ก็สามารถเอาไปฝึกซ้อมแก้ไขเหตุติดขัดอะไรกันได้นะครับ ครับก็คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีประมาณเท่านี้ นะครับไงผมฝากกลุ่มพูดคุยใน Facebook ด้วยนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของร้าน Military Madness ไว้ที่ใต้คลิปด้วยเช่นกันนะครับถ้าท่านใดสนใจลองเข้าไปดูกันได้ไม่ใช่มีแค่ อ่าอย่างนี้อย่างเดียวนะครับก็มีหลายๆอย่าง พวก อุปกรณ์ tactical ใครต้องการจะหาอุปกรณ์อะไรหรือจะสั่งจากต่างประเทศแล้วสั่งไม่ได้หรืออยากได้ลองถามที่ร้านเขาดูนะครับอุปกรณ์ที่หายากบางอย่างอะไหล่บางอย่างที่หายากๆในไทยหาไม่ได้ร้านนี้ก็ช่วยท่านได้นะครับไงลองปรึกษากับทางร้านดูนะครับสามารถพูดคุย ได้กันเองมากนะครับไงก็ฝากไว้ด้วยไงสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ขอให้ใช้ปืนด้วยความปลอดภัยนะครับผม สวัสดีครับ